เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับพวกเรานะคะสองคนวันนี้ในรายการ
ค่ะ
Variety Art ในช่วงวันนี้ฟังอะไรกับสองสีพี่น้องค่ะ พี่นรียนตาระคูชโว
เอ๊ะ
และผมพระ
ทำไมมีเสียง
เออขอ
ธรรมรัตน์ครับ
ซ้อน
เอ๊ะ ทำไมมีเสียงซ้อนคะ
แล้ว
อ่า สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ
อ่ะ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Variety Art งง
แกมาแย่งทำรายการหวาย โยว่าโยว่าไอ้เนี่ยหลอนนะมันเลยหลอนเลยเห็นไหมมา
งงเลย ใช่
ทำแบ็ค ปลุกผีเล่าเรื่อง
นี่แล้วฉันเพิ่งฉันแล้วฉันเพิ่งเปิด Netflix ดูเรื่องไอ้เรื่องอะไรนะธี่หยดมาเมื่อกี้ภาคหนึ่งอยู่ดีๆมีเสียงแปลกขึ้นมา
ใช่ ไม่ ไม่ แล้วเมื่อกี้เนี้ย เสียงน้อง เสียงน้องลูกจัน ลูกจัน
พี่จันใช่ไหม
และลูกจันก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มาจัดตอนวันพุธหรืออะไรปกติถ้าจัดก็จะวันอังคารกับวันศุกร์ แล้วอยู่ดีๆ แล้วปั๊บมีเสียงลูกจันขึ้นมา ก็ตกใจมาก ขอ ขอสวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ <laughs> รายการ Variety Art ในวันแห่งความบันเทิง บันเทิงเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ กับโยโยกาจุลบลและประเดฟีแมนและพี่บอย พี อาร์ ค่ะ วันนี้นะคะเรา
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
จะมา
ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เล่าเรื่องของผี halloween เพราะเราเลยเจอ halloween กันเอง
อันนี้ก็แสดงว่าสดจริงไง
นี่เดี๋ยวนะเปิดรายการมาปุ๊บก็ขำเลยอ่ะวันนี้บันเทิงมากเลยอ่ะ
ไม่ แล้วนี่ก็งงเอ๊ะ
เราก็งงว่าเสียงใครวะ
แล้ว แล้ว แล้วเราก็งงว่า อ้าว เทปน้องเขายังไม่ได้ออก นี่เขาออกวันศุกร์หน้า แล้วเราก็ยังไม่ส่งให้เขาเลย แล้วแบบมาจากไหน
นี่โยแล้วพี่อ่ะ
ยึดรายการหรือเปล่า
พี่อะคิดในใจเอ๊ะทำไมวันนี้เสียงโยมันเล็กๆแปลกๆจังเลยวะ
ใช่ โย อย่าว่าแต่พี่
ทำไมวันนี้เสียงโยแปลก
อย่าว่าแต่พี่เลย โยก็ยังงงตัวโยเองเลยว่ามาจากไหน เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ มันก็มีการผิดพลาดได้ เพราะว่ารายการของเราเป็นรายการสดนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ halloween เกี่ยวกับทั้งผีไทยผีเทศนะคะ ต้อนรับเทศกาล halloween เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย อ่า โยกับป้าเดเนี่ยค่ะ มีภารกิจสำคัญของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ที่จะไปเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณนี่แหละค่ะ กับปลุกผีมาเล่าเรื่องค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ ตอนนี้ต้อง ต้องแสดงความยินดีกับป้าเด
อืมใช่เราต้องแสดงความยินดีกับเขาเลยเขากำลังขาขึ้นรับเงินรับทรัพย์
อะไรอะครับ
อ๋อ
อืม
อาคุ
มีทุกสิ่งมีทุกอย่างต่อจากนี้
แหม กว่านี่กว่าจะได้เป็นพนักงานล้างทำความสะอาดแก้วเป็นแม่บ้านนี่ยาก
<laughs>
<laughs>
เนี่ยมาสมัครเขาเขาบอกแก่แล้วล้างแก้วไหวไหมบอกว่าเอ้าเดี๋ยวจะทำให้ได้อย่างดีไม่ทุบไม่ทุบแก้วแตกค่ะ
อันนี้นี่นี่นี่ประเดไปประเดไปดูแลต้องบอกว่าเดี๋ยวประเดนะคะอ่าจะมีในส่วนของประเดจะมีไปทำงานนะคะซึ่งบอกว่าเป็นการทำงานประจำครั้งแรกแล้วก็ทำงานกลางคืนครั้งแรก
ในรอบยี่สิบปี
ในรอบยี่สิบปี ประเดประเดรู้สึกไหมคะว่าถ้าถามโยนะพออาประเดเข้าเข้ามาอยู่ในวัยรุ่นวัยรุ่นเริ่มต้นอย่างหกสิบเนี่ยค่ะ มันเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็เป็นงานที่มันเคยเป็นงานเก่าแต่กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
มันก็มีมันกลับเหมือนเหมือนนาฬิกาเข็มนาฬิกาได้ออกไหม หมุนลงไปในยุค
ค่ะ
เหมือนทุกอย่างมันมัน
หนึ่งแล้วมันก็ตีกลับมา
มันกลับมามันตีกลับมา
อีก อ่าเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนเดนเริ่มกลับไปทำงานกลางคืนอีกแล้ว และมันเป็นจังหวะช่วงจังหวะพอดีเหมือนกับช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่มันสลับกันไปถูกไหม
ค่ะ
เดย์บอกแล้วว่าที่เดย์ออกจากงานกลางคืนเพราะเดย์ต้องเลี้ยงน้องอ่ำดูแลน้องอ่ำและตอนนี้น้องอ่ำดูแลตัวเองได้แล้วมันก็เป็นเวลาที่พอมีเวลาให้กับตัวเองแล้วยังพอทำอะไรได้เราก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม กลับไปทำสิ่งที่คิดว่าท้าทายมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยดูซิว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เราเคยทำมากับงานกลางคืนที่สมัยนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะจริงๆก็ดีนะคะประเดชจะได้ไปสืบหาข้อมูลมาเล่าให้เราฟังในวันแห่งความบันเทิงบันเทิงคุณผู้ฟังและคุณผู้ชม
ใช่เพราะเราจะได้เห็นโลกอีกมุมด้วย
เพราะว่า
ใช่
เราจะเห็นโลกอีกมุมไงอืมพอเวลาประเดออกไปทำงานก็จะมีเดี๋ยว
ใช่ ใช่คนนี้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมก็ไม่ต้อง
เรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่า
ไม่ต้องตกใจ อ่าไม่ต้องตกใจว่าจะไม่เจอประเดนะยังเจอเหมือนเดิมตามปกติอ่าคราวนี้เรามาพูดถึงในเรื่องราวของวัน halloween กันดีกว่านะคะผีในอ่าผีในดวงใจเนี่ยของแต่ละคนเป็นไงอ่ะพี่พี่บอยพี่บอยเป็นแผนกข้อมูลเล่าถึงประวัติความเป็นมา
นะ อืม
halloween ก่อนดีกว่า
halloween เนี่ย halloween เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ของไทยนะแต่ว่าคนไทยรับมาเต็มๆเลยเกี่ยวกับ
อ่าใช่
halloween แต่งผีกันนี่ขนาดยังไม่ถึงนะวันนี้ขึ้นทุกฟีดทุกแพลตฟอร์มเลยจะเห็นผีเต็มไปหมดโอ้โห พยายามแบบรังสรรค์แบบทุกคนสู้กันสุดฤทธิ์เรื่องเรื่องการแต่งผีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า halloween มันเกิดมาจากอะไร halloween เนี่ยเกิดมานานมากแล้วมันเป็นของ
ค่ะ
การเฉลิมฉลองของชาวเขาเขาเขาชาวเซล ชาวเซลเนี่ยเป็นชนพื้นเมืองอยู่ของไอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็มันเป็นการเฉลิมฉลองวันแห่งเทพเจ้าที่ว่าคนตายเนี่ยจะกลับมาอ่าภพภูมิจะเปิดให้กลับมาสู่บนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนเนี่ย ที่ที่เชื่อข้อความเหล่านี้ว่าวิญญาณกลับมายังโลกมนุษย์นู่นนี่นั่นเนี่ยก็พยายาม พยายามที่จะทำ ป้องกันผีไม่ให้เข้ามาทำร้ายตัวเองไม่ให้เข้ามาครอบครัวตัวเองมันก็เกิดเกิดมีมีการแต่งเป็นแต่งตัวเป็นผีบ้างนะมีการดับไฟดับบ้านอยู่มืดมืดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออมันมันก็เป็นความเชื่อของทางฝรั่งเขาของทางไอร์แลนด์เขาแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าความเชื่อนั้นน่ะมันมาโดนปลุกด้วยอีตัวฟักทอง
ค่ะ อื ม
อ่าฟักทองกลายเป็นประเพณีกลายเป็นเป็นแฟชั่นที่จะต้องมีทุก halloween คือฟักทอง
สัญลักษณ์ เป็นเป็นสัญลักษณ์ของ halloween ก็ว่าได้นะ
เป็นสัญลักษณ์
ออกเนี่ย
เออฟักทองเนี่ยฟักทองมันมาจากเหมือนมันเป็นนิยายอ่ะไม่อยากเล่าอ่ะเพราะมันยาวมากแต่ขอให้รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการปัดเป่าผีปีศาจความชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเขาก็เลยต้องเอาฟักทองอ่ะมาตั้งเต็มบ้านแล้วก็แล้วก็มาทำเป็นรูปปากรูปตาแล้วก็มาใส่ไฟข้างล่างข้างข้างในมันทำให้มันแบบเป็นสีสันที่สวยงามอ่ะ
อ่าอ่า อ๋อ มาตั้ง อ๋อ
พี่ว่านะ เอ่อ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าวันที่เป็นอย่างวัน halloween เขาก็มีจัดไฟนู่นนี่นั่นสวยงามตกแต่ง
ค่ะ
คริสต์มาสก็สวยงามปีใหม่ของเขาก็ก็ตกแต่งสวยงามก็ก็เลยมีความความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ฝรั่งต่างชาติกับคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเรื่องความเชื่อทุกชาติมีความเชื่อเหมือนกันทั้งนั้น
อือหือ
อ่ะเรามาเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะของไทยก็มี
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ผีตาโขนนึกออกไหม
เออ
อ่าพี่
ใช่ไหม
ผีตาโขนใช่
ตะโคสวยมาก
ตาโขนก็มีวันศาสตร์เดือนสิบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออใช่ใช่
มีเปรตอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละอืมมันก็เลยกลายเป็น
รอบๆบ้านเพื่อนบ้านเราก็มีใกล้ๆเคียงกันเหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช
อืม่ มันก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมต่อต่อกันมาเลย ตอนเนี้ยมันกลายเป็นการ celebrate halloween แล้วด้วยซ้ำว่าไหมว่าพอถึง halloween ปุ๊บทุกคนต้องไม่ว่าประเทศไหนก็ตามต้องจัดเทศกาลต้องจัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจัดเป็นแบบกิจกรรมขึ้นมาอืมมันก็เลยเป็นประการเช่นนี้เออ
ค่ะ ซึ่งซึ่งแปลกแปลกไหมปีปีนี้ halloween ปีนี้แปลกไหมคะตรงกับวันพระ
เออใช่พรุ่งนี้เป็นวันพระพอดี
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นน่ะอันนี้คือคือพอไปมาบอกว่าวันพระเป็นวันที่ที่วันโกนกับวันพระเป็นวันที่ผีแรง
อืม
อืม
แต่บางบางปีตรงกับวันเพ็ญด้วยนะ
กว่า
ใช
ลอยก่ระทงกับ halloween วันเดียวกันก็คือ
ใช่ใช่
มันก็เป็นความแบบประจวบเหมาะเนาะถ้าเราคิดถึงแบบว่าเออถ้าเรามองไม่ได้มองเป็นในเรื่องราวของแบบมองในเรื่องราวของความมูอะนะมันก็ช่างเป็นวันที่ตรงกันอะไรขนาดนี้
อืม
คือคือรากฐานในการเชื่อต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มจากเชื่อเรื่อง เอ่ออะไรล่ะมูในที่นี้ก็คือเทพเจ้าเทพเจ้าเราก็ยึดหลักจากธรรมชาติยึดพระจันทร์ยึดพระอาทิตย์เป็นหลักซะส่วนใหญ่ฉะนั้นศาสตร์ทางดวงดาวศาสตร์อะไรต่างๆมันอยู่บนโลกเดียวกัน
ค่ะ
แต่ละคนแต่ละชาติแต่อะไรก็แล้วแต่พอมองขึ้นไปมันเป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวกันเด็กก็เลยว่านั่นคือจุดสำคัญที่ เอ่อลักษณะอะไรต่างๆความเชื่อต่างๆมันมีรากเดียวกันไง
อื
มันก็กระจายเพียงแต่
ม
คล้ายกันแหละมันมันมันแบบไม่ไกลหรอกอืม
ว่า จุดจากอยู่ใต้ วัตถุดิบอะไรก็จะเอามาเชื่อมโยงกับอันนั้นไง จริงไหม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยยูคิดว่าหลายๆคนน่ะเตรียมพร้อมในการแต่งผีอ่ะคราวนี้ว่าถ้าถามป้าเดย์พี่บอยนะคะอ่ะแล้วโยด้วยถ้าอยากแต่งเป็นผีอยากแต่งเป็นผีอะไรอ่ะป้าเดย์ก่อนค่ะ
ของเดย์นะ halloween อ่ะเราดูเราดูของดาราฮอลลีวูดอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องแต่งผีที่เป็นผีไง
อ่ะ
เขาจะแต่งอะไรที่มันดูแปลกประหลาดดูที่แบบ
ใช่ ดูเป็นแฟนตาซี
มีมีดาราคนหนึ่งอะที่ที่ทุกเทศกาลจะแต่งอะไรที่มันแบบอุ๊ยคนจะคอยติดตามเดย์ขอโทษจำชื่อไม่ได้แต่เขาน่าสนใจมากเขาแต่งเป็นนางแมวเขาแต่งเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่อยู่ตลอดเวลา แล้วแล้วมันเก๋มันสวยบางทีแต่งเป็นนางฟ้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่มด
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าวัน
อ่าฮะ
halloween เนี่ย เดยวจะบอกให้ ผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
อือหือ
อาศัยวัน halloween แต่งผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
สังเกตดีๆมีวันฮาโลวีน
อ่าอ่าใช่
ใช่
คุณได้
ใช่ใช่
ใช่
โอกาส
ใช่
ใช่
จะได้โอกาสแต่งคุณไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วไม่ได้แต่งเป็นผีนะแต่งเป็นผู้หญิงวิกสวยใส่อะไรออกมาแล้ว
ใช่ อ่ะ อ่า
แล้วก็มามาอ้างว่าอ๋อวันนี้วัน halloween ก็คือแต่งตัวให้ดู
อ่า
คนอื่นอาจจะดูสนุกอาจจะดูตลกแต่เขาอยากแต่งเป็นผู้หญิงวันนั้นเขาจะได้แต่งตัว
อ่าฮะ เขาถึงได้บอกว่าอ๋อปล่อย
นึกออก
ตัว grand opening
ผี
ได้
grand opening
ก็ถึงเรียก
แล้ว แล้ว
ไง
คืออยากอยากอยาก
ปล่อยผีที่สิงอยู่ข้างใน ออกมาข้างนอก
<laughs> ปล่อยผีแต่จำจำได้ไปประเด็นเคยพูดคำบอกว่าโย ผีกับกระเทยนี่นะ <laughs> มันเป็นของคู่กันอันนี้หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงว่าระหว่างผีกับกระเทยเนี่ยอะไรน่ากลัวกับกัน
กันเถอะ
เทยน่ากลัวกว่านะเพราะกระเทยมีตัวตนให้เห็นและจับต้องได้ผีนี่ยังไม่เคยเจอกันใช่ไหมแต่กระเทยเนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้เจอมากกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย halloween เนี่ยเราก็อาจจะเจอ เจอถ้าเจอเจออะไรเจอ
เจออยู่
<laughs> ก็นี่คือว่าเป็นเรื่องราวที่มันดูสนุกสนานอ่ะแล้วพี่บอยอะคะพี่บอยอยากเป็นผีอะไรคะ
เอาจริงๆนะพี่อยากเป็นอ่ะคือเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแวมไพร์
โอ้โห
เพราะมีเพราะเพราะมีมีความรู้สึกว่ามัน
เป็นผีชั้นสูงเนาะ
มันมันดูมัน
เป็นผีชั้น
เป็นผี
ดูแบบ
สูง
บินได้อะ
เออดูเป็นผีที่อยู่บนหอคอยงาช้างแบบลงไปไหนไม่ได้แต่ไม่มีฤทธิ์เดชอะไรนะโดนไลแคนกัดคอทีเดียวตายเลย
ไม่ต้องรอรอ
แต่คือกูสวยอย่างเดียว
รอจังหวะเหมือนกันแวมไพร์เขาก็ม
อืมี
มีฤทธิ์มีเดชเหมือนกัน
เออ ชอบเป็นแวมไพร์เพราะว่าเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งไปผับแล้วก็แต่งตัวเป็นแวมไพร์ไป
อ่
เออแต่งแบบ
แล้วแล้ว
า
มันจริงๆแวมไพร์มันไม่ก็แต่งอะไรเยอะไงอืมมันแค่ทำ
ก็ได้ได้ได้ดูดเลือดไหม ได้ดูดเลือดไหมวันนั้นอะ
wet look ไม่ใช่นะฮะ ไม่ไม่ได้ดูดเลือดอ่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าขายไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> มัน คนมัวคนมันมัวแต่อะไรมะมันมัวแต่สนใจตัวเองมัวแต่จะแต่งตัวของสนใจตัวเอง
ฟังสิ บอย หน้าแต่งหน้าตาดีๆอ่ะยังไม่ค่อยได้เลยแล้วไปแต่งเป็นผีอะแล้วคิดว่าจะได้เหรอ
แต่เรื่องมันเป็นแบบนั้นแล้วคุณตำรวจ
นะ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอาที่ไหน
เดี๋ยว
ล้าง
มา
เราเบรกเบรก
หน้ามาจะน่ากลัวน่ากว่าผีอีก
เบรกกันสักพัก เดี๋ยวเราเบรกกันสักพักหนึ่งให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปคิดต่อว่าวาเลนไทน์นะคะ จะแต่งเป็นผีอะไรตอนนี้
วาเลนไทน์อะไรล่ะ
ไม่ใช่
วาเลนไทน์
halloween
halloween
halloween อันหูข้ามปีไวไว
ไปนู่นแล้วไปวาเลนไทน์แล้ว
halloween จะแต่งตัวเป็นผีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ยังยังไม่คริสต์มาสเลย
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์วัยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมง และเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม และ Facebook คิว เอฟ เอ็ม
ทราบแล้วเปลี่ยนเสี่ยงเศรษฐกิจวิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ ประเด็นฮอตหุ้น เศรษฐกิจ การเงิน การลงทุน บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นำทีมโดยเซียนข่าวรุ่นเก่า รัฐกรอัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกร พร้อมทีมกูรู ดรธีรณะพงษ์มคพัฒน์หมูบิน นาสิทธิ์ประเสริฐสกุล กระทิงอ้วน สมพงษ์เบญจเทพานันท์ชลชาติ วรวุฒิจงสถิตย์เสี่ยงเศรษฐกิจเราให้ข้อมูล คุณตัดสินใจ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ เรากลับมาพูดคุยกันเรื่องราวของผีๆกันต่อนะคะ พี่พี่บอยเป็นแวมไพร์ไปแล้วใช่ไหมเป็นผีชั้นสูงใช่ไหมพี่บอย
ใช่อยู่ชั้นสูงแหมเดี๋ยวก่อนขอขอเหลาเหลาเมื่อกี้ก่อนนะบอกว่าเป็นผีชั้นสูงแล้วใครอยากจะเป็นผีกองกอยไปเดินคอขาดอยู่ในกลางกลางสีลมซอย
ส่วน
ก็เห็นเขาแต่งกันเยอะแยะป้า
สอง เดินก็ลำบาก
ผีที่ฮิตที่สุดก็
เหนียวมันเหนียวจะไปเอาด้วยเหรอคนหนึ่งอ่ะ
แม่นาคอย่างเงี้ยผีตานีอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า
ผี
เออ
มัมมี่อย่างเงี้ยที่เราเห็นเขาแต่งกันบ่อยๆอ่ะ
นี่แต่พี่ประเดคะวันวัน
โอ้แต่มัมมี่นี่ลำบากนะ
ประเดประเดคะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะเราอ่ะจะมีผีตานีจะเป็นนอเป็นผีผีตานีอายุสิบเอ็ดขวบนั่งตีนั่งตีขิม <laughs> เพราะเพราะว่าในวันงานนะคะเนี่ยค่ะปลุกผีมาเล่าเรื่องเนี่ยเราจะมีผีตานีมานั่งตีขิมค่ะอายุสิบเอ็ดขวบเออนะคะและและมากมากกว่านั้นนะคะในงานที่จะจัดขึ้นที่หอศิลป์นะคะหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินถนนราชดำเนินเนี่ยข้างหลังถ้าเห็นโปสเตอร์ของโยข้างหลังที่เห็นนะคะก็คือหัวผีกระสือค่ะ
แอล อืม
ซึ่งเป็นหัวผีกระสือโมเดลมีทั้งหมดสี่หัวด้วยกันก็จะมีเอามาอือฮึ
อืม ฝรั่งอ่ะมันรู้เรื่องผีกระสือไทยนี่คือเขาต้องยอมเลยนะ
ใช่
อืม
ว่าว่าเป็นผีที่ create ที่สุดอ่ะเป็นผีที่แบบ
ใช่ใช่
เป็นผีที่แบบว่าโอ้ยอมจริง
โอ้ มันจะยังไงล่ะเป็นผีที่ต้องถอดหัวน่ะแล้วก็มาทั้งพวงไส้พวงตะป๊อกมีไฟ
นี่ป้านี่จะบอกจะบอกพี่บอยกับป้าเดว่าโยเนี่ยอยากเป็นผีกระสือ
ๆแม้เนี่ยทุก ทุกศาสตร์เลย
เพราะว่าใครๆก็บอกว่าโยหน้าสวยเหลือแต่ตัวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นโยถ้าโยเป็นผีกระสือโยก็จะเห็นแต่หน้าอย่างเดียวลอยไปลอยมา
ฮะ
แหม
ไม่แต่ว่าพวงไส้เธอจะใหญ่มากเลยนะ
ไส้เราจะเป็นยังไงล่ะ
ถอดออกแต่หัวเหลือแต่หัว ในเนี่ยในในในพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์ก่อนในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้จะมีงานนะคะที่โยกับประเดนเนี่ยค่ะจะไปเป็นวิทยากรพี่บอยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มงานตั้งแต่ลงทะเบียนตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงเย็นนะห้าโมงครึ่งนะคะ
อืม
ยาวจนไปถึงสามทุ่ม คือจะบอกว่านะคะหอศิลป์เนี่ยไม่เคยเปิดถึงสามทุ่ม
มันเป็นปรากฏการณ์เนาะตั้งแต่คราวที่แล้วมายัน
แต่ครั้ง ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ใช่เพราะครั้งเนี้ยเปิดถึงสามทุ่มอะค่ะแล้วก็ทุกคนนี่ก็จะร่วมมือร่วมใจกันแต่งผี
เออ
ไปที่หอศิลป์
อืม
เพื่อมาฟังเรื่องราวแล้วที่ป้าเดย์ป้าเดย์จะมีป้าเดย์มีโยนะคะมีคุณซองทิพย์นะคะคุณซองทิพย์เนี่ยเอ่อเป็นหนึ่งในผู้ที่ไปบุกเบิกทำพิพิธภัณฑ์ ที่เขมรพิพิธภัณฑ์อังกอร์นะคะ จะมีดรนลินรัตน์ดรจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นบำบัดและเป็นคนรู้เรื่องกลิ่น ดรจิ๊บบอกว่าแม้แต่วิญญาณก็มีกลิ่น เนี้ยก็ในวันพรุ่งนี้เราจะมานั่งเล่าป้าเดย์ก็จะมาเล่าเรื่องแบบว่าเรื่องราวจากจากละครที่เคยเล่าในรายการให้ทุกคนได้ฟังด้วยยังมีเรื่องอื่นเสริมส่วนโยก็จะมาเล่าเรื่องของแสงไฟที่โยเจอแล้วก็เดี๋ยวเวลาที่ไปทำข่าวนะคะไปทำรายการในต่างจังหวัดก็ก็จะมีเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมานั่งเล่าเรื่องนี้กันและมากกว่านั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้จะมี performance ค่ะป้าเดย์และพี่บอย performance จากอาจารย์วสันต์สิทธิเขตและคุณทรายวรรณพรฉิมบรรจงในเรื่องราวของผีกระหังผีกระสือและกุมารทองเพราะว่าเขาเขามีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พวกผีผีไทยนี่แหละค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนที่ป้าเดย์พูดเลย เออเนี่ย
อืม
ชาวแบบว่าชาวบ้านจะต้องแบบว่าตื่นตะลึงนะคะชาวต่างประเทศจะต้องมาเห็น
จริงๆจริงๆอีซอฟต์พาวเวอร์เอออีซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนี่มีหลายอย่างนะแม้กระทั่งเรื่องผีนะโอเค
เห็นดีเห็นงามกับเรา ใช่ใช่
จริง
เป็นผีที่เป็นเอกลักษณ์ของผีของไทยไง
ค่ะ
และมีการบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยนะอย่างอย่างเรื่องแม่นาคเนี่ยมันมีความเป็นมาเขาจากเขาโครงประวัติศาสตร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โดยเฉพาะที่ อ่าอ่า ค่ะใช่ค่ะ
ผี ปอบหรือผีอะไรก็ต้องไปดูธี่หยดไงเห็นไหมความเป็นมามาอย่างไรอะไรนะ
อ่า ธี่หยด
ธี่หยดนี่เอาจริงๆแล้วที่ที่ดูดูนี่นะมันเหมือนไม่ใช่ผีมันเหมือนเป็นการเล่นของจนแบบจนแบบของเข้าตัวแล้วเป็นบ้าหรือเปล่าพระเดชถูกไหม
<laughs>
มีส่วนผสมหลากหลายเพราะว่าสมัยก่อนเนาะ
ถ้าเท่าที่บอยดู ใช่ไหม
เดเชื่อในในในเรื่องพลังงานนะผีก็คือพลังงานที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนลม
อืม
ก็มีลมแต่เรามองไม่เห็นลม
ใช่ใช่เพราะมันต้องมีตัวจับ
แต่ น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนนี้พลังงานมันมาหลากหลายรูปแบบเรามีพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
เรามีพลังงาน
อืม
เอ่อคลื่น
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่คลื่นโทรศัพท์ที่มันมารบกวนคลื่นที่เป็นผีจะจะส่งพลังถึงเราได้มันก็
ค่ะ
ถึงมันมันถูกคลื่นอื่นรบกวนหมดเราก็เลยไม่ค่อยเจอสมัยก่อนคลื่น
ค่ะ
คลื่นมันโล่งไงพื้นที่มันโล่งเวลากระแสคลื่นของผีส่งมาที่ คนคนอ่ะเหมือนเครื่องรับผีเหมือนเครื่องส่งนึกออกไหมถ้าคนเจอกันเนี่ยคนคนนั้นก็สามารถที่จะเจอผีได้สามารถที่จะปรับเจอกันได้เดี๋ยวเชื่อ
ค่ะ
เชื่อตรงนี้แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนโทรทัศน์อ่ะถ้าเราไม่เปิดอ่ะ คลื่นมันก็ไม่เข้าเครื่องเราก็ดูไม่ได้โทรศัพท์ถ้าเราไม่เปิดเครื่องให้โทรจนตายมันก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคลื่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวว่า
ใช่
อืม
ใช่ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือที่บอกเขาว่าอย่างอย่างแน่นอนเนี่ยนอกนอกจากเรื่องนี้เขาก็เคยมีการพิสูจน์ไปแล้วว่าเรื่องของวิญญาณนะคะมีอยู่จริงวิญญาณก็คือพลังงานอย่างที่ประเดพูดอะค่ะมันจะมีโอกาสได้เห็นก็ต่อเมื่อมันมีการจับสัญญาณถ้าเป็นสมัยก่อนลองคิดถึงตอนที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือสิคะประเดเกิดว่าคนหลงยุคยุคที่ใช้โทรศัพท์มือถือลงไปยุคไปยุคสมัยก่อนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วเดิมพูดอย่างเงี้ยเขาก็หาว่าเราผีเข้านะคะประเด
เพราะว่าคนบ้าทั้งที่คนนั้นอาจจะ
เออจริง
<laughs> ว่าเราเป็นบ้าพูดเดินพูดอยู่คนเดียว
ไปได้
เป็นบ้าใช่เหมือนบางเหมือนบาง
ใครที่มาพูดอยู่ข้างหูแล้วก็พูดตอบด้วยไง
โอ้
อืม
เดินพูดอะคนยังมองตามเลยอีนี่พูดกับใครบอกไม่ไม่เราต้องทำท่าถือโทรศัพท์ด้วย ถ้าจะใส่หูนี่อย่างเดียวแต่บางทีคนมองเหมือนกันนะบางทีเข้าไปในห้างในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราเดินพูดพูดพูดเข้าไปอ่ะเราก็คุยโทรศัพท์อยู่ไงแต่เขา
อ่า ค่ะ
สมัยนี้ไม่เท่าไหร่แล้วไงสมัยนี้เขาเริ่มเขาเริ่มรู้ว่ามันมีเยอะแล้วไงถาอีตอน
มองเนี่ยมันเขาหาว่าเรา เออมัน้มีแอร์พอด
ค่ะ
บลูทูธมาใหม่ๆ small talk ออกใหม่ๆเนี่ย
อืม
อ่าฮะ
ว่าไปเอ๊ะประสาทดีหรือเปล่าถูกไหม
อ่าฮะ
พูดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงพรุ่งนี้พี่บอยพี่บอยถือตุ๊กตามาด้วยเราก็พูดไงพูดกับลูกเทพ เราจะมีลูกเทพเป็นของตัวเอง เพราะแต่ก่อนลูกเทพก็คือกุมาร
ฉันคงไม่พ้นหน้าหมู่บ้านนะ คงไม่พ้นหน้าหมู่บ้านนะพวกเนี้ย <laughs> ไปแบบนั้นนะ
ระวังอุ้มมาแล้วอุ้มกลับเป็นคนละลูกกันนะ
นั่นแหละ
ใช่
ประสบการณ์หลอนไปนะ
อุ้มมาแล้วเทพเทพที่เป็นลูกเรามัวแต่ไปเที่ยวที่อื่นเข้ามาล่าไม่ได้วันอื่นกระโดดเข้ามาใส่แทนนะแถบนั้นเยอะนะ
นะ
เออแต่แต่ไอยแต่เรื่องนี้เขาว่าเป็นเรื่องจริงนะประเดไอ้เรื่องที่ว่ามันมีการเข้ามาสิงใน
อืม
นี่เพราะว่าบางทีอ่ะเอาเอาเหมือนเด็กอ่ะเด็กลูกเราอ่ะเลี้ยงมาอบรมมาดีเรียบร้อยกับเด็กที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอ่ะ
ในในของเหล่านี้ ค่ะ อือหือ
อืม
เราก็ไปเจอกันอย่างเงี้ย มันสู้กันไม่ได้นะ
เออ
อืม
โอ้มันเป็นเรื่องมันคือคือล่าสุดเนี่ยมันมีมันมีปรากฏการณ์อย่างบางเรื่องบางทีแบบว่าเรื่องราวอย่างการเชิญผีอะแล้วปรากฏว่าวิญญาณไปสถิตในภาพถ่ายในภาพวาดเนี่ย
อืม
มันมีเพราะว่าเขาไม่ออกเขาไม่กลับไงอืม
อืม เหมือนเรื่องอันนี้เลยเนาะ
เรื่องแบบนี้ก็มี
เรื่องเรื่องละครเรื่องอะไรนะภาพอาถรรพ์น่ะ
ภาพอาถรรพ์ใช่
สมัยสมัยพี่ตุ๋ยม
คือถ้า
ตอนนี้เห็นภาพอาถรรพ์ห้องหุ่นอะไรต่างๆเห็นไหม
ลดีอ่ะ เออ
อืม พวกงานศิลปะนี่แหละตัวดีเลยเพราะว่าเขามีความเชื่อในสมัยก่อนนะคะว่า อ่าสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามอะค่ะเทวดานางฟ้าเลยชอบไปสถิต เหมือนกับที่ไปสถิต
อืม
อืม
ต้นอย่างถ้ารุกขเทวดาก็จะไปสถิตในส่วนของในในต้นไม้ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ว่าอย่างเวลาที่เขาปั้นนางรำอะค่ะที่เป็นตุ๊กตาชาววังที่เขา
อืม
อ่าตุ๊กตานางรำอืม
ถวาย อ่าที่เขาไปถวาย
ถวายสาร
ถวายสารอย่างเงี้ยนะคะก็วิญญาณก็เข้าไปสิงถูกไหมคะอืม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่แบบพวกของสวยๆงามๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความในสมัยก่อนเขามีความเชื่อถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นั่นนะคะแต่หวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยหัวผีกระสือที่จะไปเจอที่อ่าที่หอศิลป์ราชดำเนินเนี่ยจะไม่มีอะไรอะไรมาสถิตนะคะเพราะว่ามีตั้งสี่หัวเนี่ย
ไม่แน่หรอก ลอยได้เลยเพราะเอาโดรนใส่ไว้ในหัวใช่ไหมเอาเอาโดรนใส่ไว้ในหัวกระสือแล้วก็กด
อ่า <laughs>
กดรีโมทแล้วให้ลอยไปลอยมาโดยแบบว่าไร้สาย
โอ้ได้ได้ไอเดียนะเนี่ยได้ไอเดียถ้าเกิดว่านะคะทางสสลฟังอยู่นี่นี่เป็นได้อีกหนึ่งไอเดียนะเออร้อยร้อยไป
ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันเราใช้เทคโนโลยีสมัยก่อนนะมันอาจจะลอยได้จริงๆเพราะว่า
อ่าอ่า
อย่าง มีคลื่นพิเศษของเขาตอนนี้คลื่นเขาถูกรบกวนเขาเลยควบคุมหัวลอยไปลอยลอยมาไม่ได้ตามที่ความตั้งใจเพราะว่าโดนคลื่นโทรศัพท์โดนคลื่นไฟฟ้ารบกวนเราก็ใช้คลื่นมันเป็นประโยชน์ฟื้นคืนหัวผีกระสือให้ลอยไปตามทิศทางของมันได้
ค่ะ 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 อืม ได้ไอเดียแล้วในวันพรุ่งนี้ ประเดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยพี่พี่บอยประเดคิดว่าวันพรุ่งนี้คนจะแต่งตัวเป็นผีอะไรมากที่สุด
เดี๋ยวว่าเขาก็ต้องเอาง่ายไว้ก่อนนะ
อืม
เอาง่ายไว้ก่อนเหมือนพี่เดย์เลยเพราะว่ามันเดินทางด้วยนะ
เอาง่ายไว้ก่อนคือแต่งแต่งอะไรคือแต่งแบบว่า
อืม
แดคูล่าจะเยอะสุดเพราะมันหา prop ง่าย
อ่าใช
ถูกไหม่ แล้วก็ผีผีตานีอะไรอย่างเงี้ยผีแม่นาคอย่างเงี้ยเพราะว่าผ้าถุงมันอยู่บ้านก็มีมันต้องมีบ้างอย่างเงี้ยผ้าถุงบาง
อ่าอ่า หาง่าย อ่าฮะ
ก็ดูแปลกตาผมสบายผืนหนึ่งก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นอก นอกที่จะแต่งอวดกันแต่งเอฟเฟกต์มันก็จะมีแต่งเป็นผีแบบฝรั่งปากฉีกหรือไม่ก็ผีแบบหน้าขาวเป็นผีซาดาโกะ ผีเดอะลิงนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผีที่แบบหน้า หน้าต่อยที่สุดอะเป็นผีที่ดื้อด้านเป็นผีที่ไม่มีเหตุผลน่ะได้ดูหนัง ใครต้องไปเปิดวิดีโอแล้วจะต้องตายตายเพราะอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอย่างเงี้ยจะไปต้องไปตายก็
ไม่ใช่ เป็นผีไม่มีเหตุผล
เออผีไม่มีเหตุผลนะผีน่าแบบเจอมาแล้วและอีกคนก็ไม่มีเหตุผลพอเจอแล้วต้องช็อกตายแล้วกลายเป็นขี้เถ้าหายไปอย่างเงี้ยฉันไม่ยอมนะอย่างน้อยฉันต้องตีกับผี
<laughs>
หรือไม่ใช่ก็ทุบ
นี่ไง
ให้พังหรือไม่ใช่ก็เผาวิดีโอให้เสียหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
ไป
โย โยคิดถูกแล้ววันพรุ่งนี้โยจะอยู่กับป้าเดย์เพราะถ้าเกิดผีมาปั๊บโยหลบที่หลังป้าเดย์ก่อน
และนี่ไงเชื่อหรือยังระหว่างผีกับกระเทยไหนน่ากลัวกัน
อันนี้แหละเป็นคำตอบ
อืม
แล้ววันพรุ่งนี้พี่พี่บอยพี่พี่บอยมีโปรแกรมไปไหนคะจะไปเจอพวกเราหรือเปล่า
พรุ่งนี้อาจจะได้แวบแวบไปเพราะว่าพี่จะมีงานตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองพอเสร็จปุ๊บก็จะรีบไป
ค่ะ อือหือ
อืมต้องไปให้กำลังใจแหละอืม
แต่พรุ่งนี้เย็นแหละ
ค่ะ
จอดรถ
มีเวลา
อ่าพรุ่งนี้น่าจะมีเวลาตอนเย็น
เพราะพรุ่งนี้มันเริ่มหกโมงเย็น
อืมมันเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่แต่คงไม่ได้แต่งผีไปอ่ะเพราะว่าถ้าแต่งผีไปงานงานตั้งแต่บ่ายโมงคนคงช็อกว่ะ
ก็เรียกว่านะคะวันนี้ ของโยเนี่ย
คงแบบนี่มันอะไรเนี่ย
ประเดประเดกับพี่บอยโยนะแค่แค่เลิกแค่ไม่แต่งหน้าแต่งตาตอนนี้ก็เป็นผีได้แล้วค่ะในวันพรุ่งนี้
คืนนี้ไม่ต้องนอนมันเป็นเลยอัตโนมัติ
ใช่ไหม ก็ถ้าหากพรุ่งนี้นะคะท่านท่านใดว่างนะคะและมีเวลานะคะก็สามารถที่จะไปร่วมงานกับเราได้นะคะเรามีกิจกรรมนะคะตั้งแต่เวลาตั้งห้าโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มเลยนะคะและที่สำคัญในที่จอดรถเนี่ยจอดข้างทางก็ได้เพราะว่าถนนราชดำเนินยามค่ำคืนเนี่ยสวยมาก แล้วก็พรุ่งนี้ได้ข่าวมาว่าจะอากาศเย็นด้วยนะคะคิดดูนะคะว่าเข้ามาดูพวกเราร่วมกิจกรรมนะคะในคืนวันปล่อยผีนะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมอ่าฟังนะคะอ่าขิมนะคะจากตานีน้อยอายุสิบเอ็ดปีน้องสตางค์นะคะได้มาฟังเรื่องราวทั้งโยกับป้าเดย์เห็นกันตัวเป็นๆนะคะในการที่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์พร้อมกับวิทยากรอีกสองท่านแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะมีการแสดง performance art นะคะของอาจารย์วสันต์สิทธิเขตแล้วก็คุณทรายวรรณพรฉิมบรรจงแล้วก็ลูกศิษย์อีกสองท่านนะคะเรียกว่านะคะ ค่ำคืนของ halloween ทุกคนไม่เงียบเหงาแน่นอนค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่บอยมากๆนะคะขอขอบคุณป้าเดย์มากๆนะคะเดี๋ยวถ้า
อ่า
คุณเช่นเดียวกันค่ะ
ยังไงนะคะก็พรุ่งนี้นะคะพบกันนะคะก็วันนี้นะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็ขอให้นะคะนอนหลับฝันดีนะคะขับรถอยู่ก็ขอให้ขับรถกลับบ้านด้วยความปลอดภัยกลับถึงบ้านแล้วนะคะอาบน้ำอาบท่านอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เรามาพบกันนะคะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงจะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เราไปเจอกัน
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะและบันเทิงโดยรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
คุยครบรถถกทุกปัญหาข้อกฎหมายในรายการเคลียร์ชัดกฎหมาย โดยสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด